สวัสดีค่ะป้าปุ้ยพาทำพากิน Channel นะคะ วันนี้ป้าปุ้ยจะพาเที่ยว เราจะไปกางเต็นท์กันที่หาดวนกรประจวบค่ะ นี่ สัมภาระของเรากับรถ คู่ใจของเรา <laughs> รถคู่ใจ เดี๋ยวไปพบกันที่หาดวนกรนะคะป้าปุ้ยจะไปรีวิวให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพบกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเลี้ยวเข้าหาดวนกรแล้วนะคะ พอเข้าไปได้สักแป๊บหนึ่งก็จะเจอป้อมค่ะ จะมี พี่ๆทหารคอยดูแลอยู่นะคะ เนี่ยค่ะพอเราเข้ามาเราก็จะได้รับบัตรแบบนี้นะคะ เอาไว้ ยื่นให้กับทางอุทยาน เราก็จะเช็คว่าเรามากันกี่คนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ขับรถเข้าไปอีกประมาณ 3 กิโลนะคะ ก็จะถึงหาดค่ะ
เอาโอปอไม่เคยเห็นทะเลไหมอะลูก ฮะเนี่ยเห็นทะเลยัง มองน้ำเยอะจังเลยเนี่ย
ถึงแล้วค่ะ หาดวนกร พอมาถึงก็จะเจอป้ายเนี่ยนะคะสวยๆแล้วก็เนี่ยค่ะ
มันเยอะอะ
เราก็เลี้ยวไปหาที่กางเต็นท์เลยค่ะ
เยอะมากเลย
ลานกางเต็นท์ก็
ว้าที่จอดรถบ้าน
จะเป็นแนวชายหาดนะคะ
นั่นน่ะตรงนั้นเลยที่เราจอดนั่นน่ะ
ยาวเลย มีที่ให้เรา
อันนั้นรถบ้านจริงๆ
กางกว้างขวางมากค่ะ อันนี้เราก็ขับรถไปดูที่กางเต็นท์ก่อนนะคะ
จอดรถได้กว้างเลยลูก
เราก็ไปเลือกดูว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหน
หรือไปล็อกตรงนี้แบบจอดได้
แล้วพอเราได้ที่กางเต็นท์แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปจ่ายเงินค่ากางเต็นท์ที่จุดบริการค่ะ นี่เราก็เดินมาที่จุดบริการนะคะ เพื่อที่จะมาเสียค่ากางเต็นท์ค่ะ ค่ากางเต็นท์ก็จะเป็นหัวละ 30 บาทค่ะ เราก็จะมีที่ให้บริการชาร์จแบตด้วยนะคะ ชาร์จแบตสำรองอะไรประมาณนี้ค่ะ ฟรีค่ะ นี้
เดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารมี พวกอุปกรณ์ เครื่องใช้อะค่ะ ให้บริการมี ขนมมีไอติม มีน้ำมันมี น้ำแข็งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงถึง 2 ทุ่มอะค่ะ เตรียมซื้อของกันเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปกางเต็นท์กันได้เลยนะคะ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
บรรยากาศน้ำทะเลนะคะ
เราก็ลงไปเดินเล่นกันที่ชายทะเลนะคะ
แรงมากค่ะ
เนี่ยค่ะ บรรยากาศ ชายทะเลก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมาก
ปังปังปัง กัน
หลังจากเล่น น้ำกันเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มา เตรียมอาหารกันนะคะ ลืมบอกไปค่ะ ตรง บริเวณกลางเต็นท์ก็จะมีห้องน้ำให้บริการสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็มีที่ล้างชามไว้ให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนแล้วนะคะ กลางคืนก็ค่อนข้างเงียบค่ะ แต่จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบมาก เดี๋ยวทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขอตัวไป นอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเช้าอีกวันนะคะ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้าค่ะ เป็นไงคะบรรยากาศยามเช้า นี่ก็เป็นมื้อเช้าของเรานะคะ น่าทานไหมคะ ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับทริปเที่ยวหาดวนกรของเรา ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจป้าปุ้ยพาทำพากิน Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปุ้ยได้ทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เออมันไปได้ไง แต่มันไม่ใช่ว่าอยู่ถัดกัน